คุณพรวดีคุณเจรชตาครับที่สามเหลี่ยมทองคำเป็นจุดบรรจบของสามประเทศนะครับคือไทยแล้วก็ลาวแล้วก็เมียนมานะครับวิกฤตฝุ่นที่ด้านหลังของผมนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับน่าจะเป็นภาพที่ชัดเจนถึงผลกระทบจากฝุ่นควันข้ามแดนครับ จุดนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับที่เรายืนรายงานอยู่ฝั่งไทยนะครับหากมองฝั่งซ้ายบริเวณนี้คือประเทศเมียนมานะครับมีแม่น้ำรวกนะครับไหลมาบรรจบแม่น้ำโขงกั้นพรมแดนระหว่างไทยสายวันนี้นะครับฝุ่นยังคงเต็มพื้นที่บริเวณนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นภูเขาถ้าหากมองตรงจุดนี้ก็จะมีคาสิโนในฝั่งพม่านะครับแต่ตอนนี้มองไม่เห็นภูเขาและอาคารเลยนะครับ ถัดมานะครับคือแม่น้ำโขงที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยแล้วก็ เมียน ลาวนะครับซึ่งปกติก็จะมีเรือสินค้ากลางแม่น้ำโขงสัญจรทั้งการค้าแล้วก็การท่องเที่ยวฝุ่นเยอะตอนนี้นะครับมองไม่เห็นเรือเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการค้าแล้วก็เศรษฐกิจบริเวณนี้ก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับและอาคารบ้านเรือนต่างๆรวมถึงจุดนี้นะครับจะมองเห็นป้ายพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของคิงโรมันตอนนี้เต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ ทีมข่าวไทย พี บี เอส นะครับได้ลงพื้นที่นะครับได้นั่งเรือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเพื่อที่จะชมทิวทัศน์ของฝั่งโขงทั้งไทยแล้วก็เมียนมาทัศนวิสัยการมองเห็นตอนนั่งเรือต่ำมากเลยนะครับ คนขับเรือท่องเที่ยวในแม่น้ำโขงบอกว่านับตั้งแต่มีฝุ่นควันก็กระทบบ้างนะครับแต่ว่า นักท่องเที่ยวหายไปเยอะทีเดียวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับ
ก็หายไปเยอะแล้วครับ เมื่อก่อนก็ประมาณสามสิบเดี๋ยวนี้ก็ประมาณยี่สิบ
ก็ลดลงไป
หายไป ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากไหนครับ
ส่วนมากก็จะเป็น เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้คนไทยนะครับ ต่างชาติยังไม่มาครับ คนจีนยังไม่มา
ก็พอมีรายได้
ครับผม
แต่มาเจอฝุ่นแบบนี้ก็หนักเหมือนกัน
ครับผม
ส่วนนี้ครับคุณผู้ชมเป็นภาพที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เจอฝุ่นหนักเช่นเดียวกันเมืองแม่สายปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนักนะครับซึ่งเป็นแบบนี้มากว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับ สาเหตุมาจากฝุ่นควันที่เกิดจากไฟป่าเมื่อคืนนี้นะครับที่เกิดจากภูเขาบนเมืองท่าขี้เหล็กที่มองเห็นไฟได้อย่างชัดเจนที่ด่านพรมแดนแม่สายนี่เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับของไฟป่าและผลกระทบจากฝุ่นที่ข้ามพรมแดนที่เห็นได้อย่างชัดเจนในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับ คุณผู้ชมครับที่ภาคเหนือนะครับพื้นที่แห่งนี้ประสบปัญหาฝุ่นผมอยู่ที่นี่มาสิบสี่วันแล้วนะครับได้คุยกับชาวบ้านน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าวิกฤตฝุ่นปีนี้หนักกว่าหลายๆปี ฝุ่นภายในประเทศอาจจะพอแก้ปัญหาได้ แต่ปีนี้หนักกว่าหลายปีนะครับ แต่ที่ชาวบ้านแล้วก็ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ที่เชียงรายนะครับ บอกว่าปัญหาใหญ่คือฝุ่นควันข้ามแดนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาสมทบด้วย นี่เป็นโจทย์ใหญ่นะครับ นอกจากการพูดคุยชาวบ้านที่นี่อยากเห็นแผนปฏิบัติการ หรือการลงมือจริงๆของทั้งฝั่งไทยลาว และก็เมียนมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาร่วมกันครับ คุณพรวดีคุณธีรชตาครับ